สวัสดีค่ะ ZaberZinside วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราไปอบรมคอร์สการปฐมพยาบาล CPR และการใช้เครื่อง AED ที่โรงเรียนมาค่ะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงต้องอบรมเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นครูสอนว่ายน้ำแต่ว่าคนที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยก็เป็น lifeguard ครูสอนว่ายน้ำครู PE และพนักงานที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนเนี่ยมีการอัปเดตการปฐมพยาบาล การ CPR และการใช้เครื่อง AED กันทุกปีเลยค่ะ มันเหมือนกับเป็นการอัปเดตความรู้ แล้วก็ฝึกฝนเพื่อที่เวลาที่เกิดสถานการณ์จริงเนี่ยเราจะได้ไม่ตื่น ไม่กลัว และสามารถเข้าช่วยเหลือเบื้องต้นได้ทันที พอเราได้ฝึกปั๊มหัวใจเนี่ยในการฝึกซ้อมเนี่ยก็จะมีหุ่นที่เป็นหุ่น CPR โดยเฉพาะเนี่ยมาให้เราซ้อมนะคะ ซึ่งพอเราได้ปั๊มตัวหุ่นกับการปั๊มหัวใจคนจริงๆเนี่ยไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน พอนึกย้อนกลับไปหลายปีก่อนนะคะ เป็นช่วงที่เราเนี่ยกำลังอบรมคอร์ส CPR ที่เป็นหลักสูตรเข้มข้นเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยก็ได้อบรมการ CPR การปั๊มหัวใจเนี่ยทุกอาทิตย์เลยค่ะ ก็เป็นช่วงที่กำลังเป็นมือใหม่อยู่เลย และมีอยู่วันหนึ่งในขณะที่เรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน หางตาเนี่ยไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะนอนอยู่ที่ฟุตบาท แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนก้มลงไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น เราก็เลยสงสัย เอ๊ะ ก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์แล้วเข้าไปถามพี่ผู้ชายคนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็เล่าว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเพิ่งลงจากรถเมล์แล้วเหมือนยืนอยู่ดีๆ ก็ล้มลงไปเลย พอเราได้รู้แบบนั้นแล้วเราก็สำรวจบาดแผลดูก่อนว่าผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า แล้วพอจ้องดูดีๆ เรารู้สึกว่าเหมือนผู้หญิงคนนี้ไม่หายใจ แต่นั่นก็ยังไม่ชัวร์ เราก็เลยเริ่มใช้ความรู้ที่เรียนมาเลย กดหน้าผากเชยคางขึ้น เอาหูแนบใกล้กับจมูก แล้วก็สังเกตความเคลื่อนไหวขึ้นลงของหน้าอก ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวใด ๆ เลย เราก็ฮึบเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นไม่หายใจ เราเลยรีบบอกให้พี่ผู้ชายคนนั้นโทรหา 1669 และแจ้งว่ามีผู้หญิงนอนไม่หายใจอยู่ริมฟุตบาทที่นี่ที่นี่ที่นี่เราก็แจ้งพี่ผู้ชายคนนั้นไปแล้วเราก็เริ่ม start CPR และในขณะเดียวกันพี่ผู้ชายคนนั้นก็คุยกับปลายสายที่โทรไปนะคะ ซึ่งพี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็มีความตื่นเต้น ตื่นตระหนกอยู่พอสมควร พี่ผู้ชายคนนั้นก็เลยเปิด speakerphone เพื่อที่จะให้เราพูดกับปลายสาย ตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำทั้งสองอย่างเลยก็คือ CPR ด้วยแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วย ซึ่งไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าตอนนั้นสถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับให้เราต้องทำแบบนี้ เมื่อเราคุยเสร็จเราก็กลับมาโฟกัสที่การ CPR เหมือนเดิม เราปั๊มไปจนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีอาการคล้ายกับสำลักลมและมีเสียงออกมาจากปาก เราก็เลยหยุด CPR แล้วทำการเช็ค ลมหายใจอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือการกดหน้าผาก เชยคาง เอาหูแนบและตามองที่อก เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย จะเริ่มหายใจ เพราะว่าอกมีการขยับขึ้นลงเบาๆ แต่เรายังไม่แน่ใจ เราก็เลยสตาร์ท CPR ต่อ กดต่อไปจนกระทั่งมีพลเมืองดีเป็นผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาช่วยเราในการ CPR นะคะ จนกระทั่งรถพยาบาลมา ทีมกู้ชีพเนี่ยก็ได้ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ให้ผู้หญิงคนนั้น และทำการเคลื่อนย้าย ร่างของผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถพยาบาลไป ในตอนนั้นเนี่ยเราก็ รู้สึกตื่นเต้น กลัวและใจสั่น ขาอ่อนแขนอ่อน ทุกอย่าง ในขณะที่รถพยาบาลเนี่ยก็ค่อยๆลับตาเราไป เราก็คิดอยู่ในใจว่าเราไม่ได้อยากเป็นฮีโร่หรือเราไม่ได้อยากได้ผลประโยชน์อะไรจากการช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้น เราแค่นำความรู้ที่เรามีเนี่ยเอาออกไปใช้ และเราก็ประเมินด้วยตัวเองแล้วว่ามันได้ผลจริงๆ เรายืนคุยกับพี่ผู้ชายคนนั้นแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าขาอ่อนขยับไม่ได้ <laughs> ยืนคุยกันพักนึงก่อนที่เราจะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน นึกย้อนกลับไปเนี่ยก็รู้สึกว่าการซ้อมและการอัปเดตความรู้เนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญ และในตอนที่เกิดเหตุสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือสติ เราต้องมีสติและเราต้องเชื่อ ในความสามารถของตัวเอง เพราะการที่เราได้เริ่มช่วยคนคนหนึ่งเนี่ยมันย่อมดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำผิดหรือว่าเราจะทำอะไรเสียหาย เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มทำอัตราการรอดของผู้หญิงคนนั้นอาจเป็นศูนย์ แต่ถ้าเราทำไม่ว่าจะถูกหรือผิด อย่างน้อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตของผู้หญิงคนนั้นก็มากขึ้น ดังนั้นเราไม่เคยเสียใจที่เราตัดสินใจจอดรถแล้ว ลงไปช่วยผู้หญิงคนนั้นนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ช่วยเหลือคนจริงๆ และเราก็ภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีประสบการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า ถ้ามีประสบการณ์นะคะ มาเล่าให้ฟังใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ZaberZinside อยู่ตรงนี้ รอฟังเรื่องราวของทุกคนอยู่